ช่างรู้คู่บ้านสวัสดีครับ วันนี้จะพาท่านมาดูการทำระบบกันซึมบนพื้นดาดฟ้านะครับ พื้นดาดฟ้าที่เคยทำระบบกันซึมไว้นะครับ แล้วพื้นมีรอยแตกร้าวนั้นก็จะทำให้เกิดการรั่วซึม หรือพื้นที่เคยทำระบบกันซึมด้วยวัสดุกันซึมทั่วไปนะครับ แล้วก็ติดด้วยตะข่ายไฟเบอร์ ก็จะมีโอกาสเกิดปัญหาได้อีกนะครับ วันนี้ครับเรามาแก้ไขการทำระบบกันซึมแบบสมบูรณ์แบบโดยใช้วัสดุกันซึมทั้งระบบครับ ตั้งแต่ตอนแรกครับขัดตามพื้นตามขอบนะครับ ก็จะเป็นการขัดแล้วก็ซีลขอบโดยใช้ เค บี สี่ หนึ่ง ศูนย์ เอ็ม พี นะครับ หลังจากซีลเสร็จนะครับ ตามจุดที่เป็นรอยร้าวต่างๆนั้น เราก็จะกรีดรอยร้าวออก แล้วก็ใช้ เค บี สามสามศูนย์ เป็นวัสดุ A และ B ผสมกันเข้าเป็นเนื้อเดียวกัน แล้วก็โป๊ปาดไปตามร่องจนเต็มแล้วก็รอให้แห้ง หลังจากนั้นครับขั้นตอนสำคัญก็คือการทำการทากันซึมเสริมแผ่นใยตามรอยร้าว รอยต่อรอยแตก หรือพื้นชนผนังทั้งหมดทั่วพื้นดาดฟ้า แล้วก็รอยแห้งสนิทครับ แล้วก็ทาน้ำยารองพื้นเต็มพื้นที่หนึ่งรอบรอยแห้ง แล้วก็ทาด้วย เค บี สองสองศูนย์ กันซึมอีกสองรอบหรือสามรอบนะครับ สองรอบเป็นอย่างน้อย หรือจะทาสามรอบแต่ละรอบนั้นต้องรอให้แห้งสนิทนะครับ เท่านั้นแหละครับเราก็จะได้ระบบกันซึมที่มีคุณภาพสูง ย้ำนะครับว่ารอยร้าวรอยแตกต่างๆนั้นต้องซ่อมด้วย เค บี สามสามศูนย์ ซ่อมรอยร้าวให้เรียบร้อยก่อน แล้วก็ใช้ เค บี สองสองศูนย์ เสริมด้วยแผ่นใยตามรอยร้าว แล้วถึงจะทาระบบกันซึมเต็มพื้นที่ เท่านี้ได้ระบบกันซึม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ
ช่างรู้คู่บ้านมาแล้วครับ หากบ้านคุณมีปัญหา